สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ บ่ายโมงเศษๆ ก็มารับเอาบรรยากาศทรายหาดกมลานะครับ ก็จะเห็นหัวดำๆ นั่นก็คือหัวฝรั่งลงไปแช่น้ำนะครับ เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ แล้วก็มีเจ็ตสกีนะครับ แล้วก็เรือยอชต์ลำนี้จอดเป็นอาทิตย์แล้วครับ ไม่ยอมไปไหนครับ ก็มาฝั่งทางนี้ก็เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวที่เห็นหัวดำๆ เนี่ยครับ นะครับ เป็นคนลงฝรั่งชอบนอนแช่น้ำนะครับ แล้วฝั่งไกลไปอีกโน้นนะครับ ไปอีกโน้นนะครับ ก็จะเห็นเรือหางยาวไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใต้ร่มเตียงผ้าใบก็มีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมดนะครับ ก็เอาบรรยากาศยามบ่ายๆ เกือบบ่าย 2 มาให้ท่านผู้ชมดูครับผม ขอบคุณครับ